ครับพี่น้องช่องเกษตรกรโคกสีสุขลูกอิสานครับ <coughs> นี่ครับผลพลอยได้จากการปลูกฟักทองนาแล้ง เราปลูกเหลียวบานหลังจากนั้นเราก็มาหว่านข้าวครับ นี่ ข้าวเฮาได้ ประมาณยี่สิบกว่ามือครับ กำลังสวยเลย เขียว นี่พ่อในใส่ปุ๋ยเลยครับนี่ คือมันมีปุ๋ย ปุ๋ยจาก ฟักทองเขาเนาะนี่ครับของฟักทองเขาเห็นเห็นเป็นเป็นล่างๆอยู่นะ นี่ครับ ผลพลอยได้จากการปลูกฟักทองตอน หน้าแล้ง ก็ทำเขาเอาฝุ่นใส่หน้าเขานำนะครับ ฝุ่นใส่หน้าเขาเขาก็งาม ถือเป็น มาปลูกพืชหมุนเวียนให้ให้เขาห้องมันงามครับ บ้านถึกซวงอยู่ครับบ้านแล้วก็ฝนตกพอดี นี่หน้าข้างกันเพิ่นวานบ้านหลา บ่เกิด <laughs> น้ำท่วม อันนี้ผมวานแล้วได้เขาผมเกิดแล้วฝนค่อยมาครับฝนก็มาพอดีพอดีไม่มีหยาเลย เอาไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการหาปุ๋ยมาใส่แล้วครับปัด ให้เพิ่นแตกกอไว้ไว้ ฝนตกมีปูมีปลาครับ บรรยากาศทุ่งนาเฮา บรรยากาศโลกอีสาน ย่างเลาะนายามมื้อแลงหลังเลิกงาน นี่ ที่นี่ประมาณสามไร่ครับหน้างานนี่ประมาณสามไร่ ปีนี้ปีหน้าจะปลูกหมดเลยครับปลูกปลูกลงไปข้างล่างนํปลูกฟักทอง ตรงนี้ก็จักเบิ่งก่อนน่าจะเว้นไว้มั้งปลูกซ้ำต่อเนื่องหลายเดียว ดินมันจะ โผดฝุ่นโผดปุ๋ย <laughs> ถือว่าผ่านอยู่ครับ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวฟักทองเขาเด้อราคามันตก ราคาตายช่วงนี้ ราคามันตายตายโดนแห้งครับ เป็นประวัติศาสตร์เลยแหละ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวพันธุ์ กขหกต้นเตี้ยตัวนี้ครับเป็นข้าวเหนียวกขหก <coughs> ตรงผมปลูกทองอำไพเดี๋ยวผมใส่เขากขสิบห้าครับ ตัวนี้ผมปลูกไร่ข้าวตอก ปลูกถึงถึงตรงนั้นนะครับประมาณ หนึ่งกระป๋องผมก็ได้ ลงทุนโมกี่บาทลงทุนประมาณสองพันพันเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ขายได้อยู่ เกือบเกือบสองหมื่นเพราะว่า ตอนผมเก็บอะ มันตอนเป็นหน่วยน่ะฝนมันตกใส่ ป่านนี้หน่วยมันก็เป็นหนามครับ ก็เลยทิ้งหลายทิ้งหลายเกือบครึ่งอะทิ้ง ตรงข้างโน้นกำลังที่ลงใหม่ ทงโพดลงไล่เขาตอก ทองลายข้าวตอก สอนแดง <coughs> น้ำก็เต็มซาไปแล้วครับ <laughs> อุปกรณ์สายยางไม่ได้เก็บเลย นี่ครับ กำลังคุ้มผ้าละ คุ้มผ้าหน้าฝนก็ต้องคุ้มแน่แหละครับมันเดี๋ยวมันจะหึม ตอนที่ปลูกข้าวตอก ปลูกรากข้าวตอกประมาณ พื้นที่มันหนึ่งไร่ครับ เห็นแล้วว่ามันหยดน้ำหยดคุ้มผ้า นี่ ประมาณหนึ่งไร่ เป็นบ้านผมครับบ้านผม ที่ตรงนี้ผมก็ซื้อซื้อไม้ โอ้ยาวลงแมงลางครับ บรรยากาศดีๆโอ้ แน่นอนแฮง <laughs> วิวสวยๆ ถ่ายบรรยากาศ ที่นี่ผมก็ถมหมดเบิดหลายเลยครับนี่เบิดเจ็ดแปดหมื่น เพราะว่าระดับระดับเก่ามันก็อยู่อยู่กันหน้ามันเนาะ ยัง เหลือเดินระบบน้ำเอาถังมาตั้งแล้วก็ พร้อมปลูกแบบจนเมล็ดครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบ่ค่อยลงคลิปส่วนมากจะลงคลิปเลี้ยวคลิปสั้นช่วงวันก็รับงานรับจ้างไถนา ก็เฮ็ดงานนำรับจ้างไถนาปั้นหน้าวานเขา พอได้ใส่ ตามวิถีชีวิตเฮา ครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน สวยๆเลย นี่ตรงนี้เป็นบ้านน้องสาวเขาไปงานเกาหลี คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนปลูกก่อนเขือบหนาได้ผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับฟักทองข้าวตอกซ้อนแดงวิธีการเฮ็ดแบบใด รอบนี้จะปลูกแบบบ่แต่งกิ่งครับเพราะว่าเป็นบักฟักทองบักอื้อหน่อย สิบ่แต่งกิ่งจะปล่อยเลยปล่อยลามเครือจะเอาห้อนตัดแต่หญ้าออกสิพอ นี่ครับ สวัสดีครับ